สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะครับพี่น้อง เนาะ วันนี้ก็จะมา ลงเบ็ดกันนะครับพี่น้อง เนาะ หลังจากเมื่อวานนี้เนาะ ทางบ่าวปุ้ย นะกับช่างพงนะฮะ ก็ ใส่เบ็ดเนาะ ฝั่งด้านนู้นนะครับพี่น้อง เรามา ลงเบ็ดกันเลยนะครับพี่น้อง FC ผมเป็นคนพากย์ให้ลุงนิเนาะ นะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ แดดก็ร้อนนะครับพี่น้อง
ผมเป็นคน
เสียบเหยื่อ เสียบเหยื่อ นะครับหมาย 3 หมาย 4 ลงไปแล้วนะฮะ FC นี่ครับ ใส่เบ็ด
โอ้ย เดี๋ยวนะเด้อ
ใส่เบ็ดโฟมนะ
ร้อนบ่ นี่แหละที่ คือมันเหมือน หอยมันสอดออกแล้วก็ที่เอาใหม่
ก็มันสอดก่อนนะ ก็สอดแล้วก็จั่งเสียบเข้าใหม่ แป๊บเดียวนะฮะทุกท่าน นี่ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าหมายไปแล้วเนาะ วันนี้นะครับ 224 หลางนะฮะ FC เนาะ นี่นะฮะ ก็ยาวนะฮะ FC ทุกท่าน นู่นไปถึงนู่นเลยเนาะ อันนี้เป็นฝายนะฮะ ไม่ใช่เขื่อนเนาะ ไม่ใช่เขื่อนนะฮะ FC ฝายห้วยกระสะนะฮะ ฝายอ่างเก็บน้ำเนาะ หลายคนสงสัยว่า เออ อยู่บนภูเขามันมีเหมือนอ่างเก็บน้ำได้ยังไงเนาะ มีครับพี่น้องนะครับ มันมีน้ำได้ยังไง มีครับพี่น้อง น้ำก็ไหลลงมาจากภูเขานะครับ พี่น้อง FC นี่ ตรงนี้ขึ้นเขาก็ไม่หมานเนาะทุกท่าน นะ ก็เปลี่ยนนะฮะ <laughs> ขึ้นเขา 3 วันแล้วนะฮะ ไม่ได้เนาะ ไม่หมานนะฮะ ก็เอาเปลี่ยนมาลงน้ำกันก่อนนะครับ
มันบอกไม่หมานลงน้ำ เย็นสบาย แต่ตอนนี้คือแดดร้อน
แดดร้อนเนาะ นะ อ้าวอันนี้เป็นเกาะเนาะทุกท่าน บ่าวปุ้ยบอกว่าอย่าตีแหงนะฮะ เดี๋ยวมันเรือมันจะปิ้นนะครับพี่น้อง
ใช่มันจะแรง
ผมก็ ค่อยๆนะครับนี่ครับ ก็อยู่ หลังวัดนะครับ นี่ครับฝาย น้ำล้นนะฮะ โอเคเนาะช่องของช่างพงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับต่อกันที่ช่องช่างนี้นะครับสวัสดีครับ ต่อกันเลยนะครับพี่น้องเนาะกับ ภารกิจนะการ ใส่เบ็ดนะครับ นะ ก็ ผมรับหน้าที่นะฮะ เป็นคนถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้นะใส่เหยื่อ เสียบเหยื่อเนาะไม่ใช่ใส่ เสียบเหยื่อนะฮะ บ่าวปุ้ยก็เป็นคนหย่อนเบ็ดนะฮะ FC ไปพี่น้อง ก็ ฝั่งด้านนี้นะครับ ได้ไม่ได้ก็ลุ้นเนาะ ทุกท่าน คือของว่ะ <laughs>
มีคนเสียบเหยื่อให้
เมื่อวานก็มี มันไม่คล่องเหมือนวันนี้ <laughs> วันนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวซ้ายเวขวา
เอากระเป๋าไว้ให้หน่อย
มา
มันยาก
เจ้า เอาถุงใหม่เลยบ่โอ้นะฮะ FC ถุงใหม่นะฮะ เบ็ดที่ทำใหม่ใน วันนี้เนาะใส่ก่อนนะครับ
ระวังนะ หมกหมาน
แหกหมานแหกหมานนะครับพี่น้อง นี่ บ่าวปุ้ยก็คล่องนะฮะ FC นะ นี่ พายมือเดียวนะฮะทุกท่านเนาะ ใส่มือเดียว โอ้โห มันจะเกินไปนะฮะทุกท่าน นี่ หมุน <laughs> วิบวับวิบวับอยู่นะครับผม <laughs> โอ้
หมุนไปหมุนมาอยู่
นี่นะ หมุนไปใส่ปั๊บ หมุนไปใส่ปุ๊บเลยนะฮะทุกท่าน โอ้
เก็บหาหอยเลยเด้อ
มันจะเกินนะฮะ ก็หาหอยไปด้วยนะครับพี่น้อง เนาะ หาหอยไปด้วย ใส่ไปด้วย ใส่เบ็ดไปด้วยนะครับ โอ้ผักเกษตรนี่
ถ้าค่อยมาใส่นะค่อยไม่ได้ใส่เข้าไปยกตรงนี้นะ ไปวางไว้ตรงนี้เลย ถ้าค่อยมาใส่
เดี๋ยว สูตรใครสูตรมันน่ะนะ <laughs> ไปต่อนะครับพี่น้อง อ่ะ ลุงนี้จบคลิปหน่อย
นะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ